ยังจะมาตักเพิ่มอยู่อีกเหรอ
กินได้มากกว่าร้อยจานด้วยซ้ำ
แต่ถ้าทานไม่หมดทางร้านขอปรับเงินนะคะ
ข้างในเนี่ยก็แค่ทิชชู่จะดูอะไรอีกอ่ะ
บุฟเฟ่สามหอยร้อยเก้าสิบเก้าบาท แวะเข้ามาชิมก่อนได้นะจ๊ะ
โหแม่ค้าไม่ว่าจะเป็นหอยแมลงภู่หอยหวานแล้วก็หอยแครงเนี่ยก็บุฟเฟ่ต์หมดเลยเหรอครับ
ใช่จ้ะ คือว่าร้านพี่เนี่ยเพิ่งมาเปิดเป็นเจ้าแรก น้องจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะ พี่คิดแค่หัวละร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง ไม่มีคิดเพิ่มจ้ะ
อืมว่าแต่มีเป็นแบบ à la carte หรือเปล่าครับหรือว่ามีแค่บุฟเฟ่ต์
อ๋อ มีสิจ๊ะ ถ้าน้องไม่มั่นใจว่าน้องเนี่ยจะกินหมดไหม สั่งแบบจานก็ได้นะ จานละห้าสิบบาทเอง
อ๋อครับถ้ามีแบบนั้นเนี่ยก็ดีเลยครับเพราะว่าผมไม่เห็นป้ายจะระบุอะไรเลย
อ๋อ คือว่าพี่เนี่ยเพิ่งวางขายแบบจานได้ไม่กี่วันเอง แล้วป้ายก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอีกด้วย เออนี่น้อง ร้านพี่มีโปร และก็มีกิจกรรมให้เล่นด้วย น้องสนใจไหม กินได้หนึ่งร้อยจาน ทำลายสถิติได้ภายใน สามสิบ นาที พี่ให้กินฟรี แล้วก็ให้เงินเพิ่มอีกห้าร้อยบาทนะจ๊ะ
โหจริงเหรอครับพี่ถ้างั้นผมเอาโปรนี้เลยละกันน่าสนใจดี
เดี๋ยวก่อนนะ น้องแน่ใจเหรอว่าน้องจะกินหมดอ่ะ ดูตัวน้องสิ ผอมขนาดนี้พี่ว่ากินไม่ไหวหรอกนะ นี่น้อง ถ้าน้องกินไม่หมดเนี่ย พี่ขอปรับเงินตามจริงเลยนะ
พี่ครับพี่อย่ามาดูถูกผมนะครับถึงผมจะตัวเล็กแล้วก็ผอมขนาดเนี้ยแต่ผมกินจุมากเลยนะครับเผลอๆกินได้มากกว่าร้อยจานด้วยซ้ำ
โอเคจ้า ถ้าคิดว่าตัวเองกินได้เนี่ยก็ตามนั้น แต่ถ้ากินไม่หมดเนี่ย พี่ขอชั่งกิโลและปรับตามจริงนะ เพราะว่าต้นทุนเนี่ยมันแพงมากๆ แถมหอยพวกนี้เนี่ยราคาก็แรงอีกด้วย
ครับพี่เดี๋ยวพี่เนี่ยคอยดูผมได้เลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดให้หมดทุกหอยไปเลย
ได้จ้า
ถ้างั้นหยิบได้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อ เชิญตักได้เลยจ้ะ น้ำจิ้มมีนี่นะจ๊ะ
ครับ
โห ตักมาเยอะขนาดนี้เนี่ย จะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นใครตักหอยได้เยอะขนาดนี้เลยนะ นี่น้อง ถ้ากินไม่หมดตามกฎคือปรับนะ
พี่มั่นใจได้เลยครับว่าผมเนี่ยกินหมดแน่นอนถ้าผมกินไม่หมดแล้วก็พี่ปรับผมได้เลยครับ
โอเค เอาล่ะ งั้นพี่เนี่ยจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ
ได้เลยครับพี่สบายสบายชิวๆครับพี่
จ้า อ่ะ จับเวลาละ
เอาหอยแมลงภู่ก่อนเลยแล้วกันโอ้โหน้องใหญ่ๆอ่ะอืมหอยแมลงภู่คู่ใจโอ้โหหอยแครงหอยแครง อืม หอยแครงก็แรงใช้ได้ อืม ส่วนหอยหวานก็สดชื่นสุดๆไปเลย แต่ของอร่อยวะ หืมโคตรอร่อยฟินสุดๆไปเลยหอยก็สดน้ำจิ้มก็แซ่บ อร่อยเว้ย
โห ตักเยอะขนาดนี้เนี่ยจะกินหมดหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเอาไปทิ้งหรือห่อกลับบ้านนะ เสียดายของ
สั่งอีกดีกว่า แม่ค้าครับผมขอสั่งเพิ่มนะครับ เอาหอยแมลงภู่สามหอยหวานสองแล้วก็หอยแครงอีกหนึ่งครับ
อ๋อ ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่เอาไปเสิร์ฟให้นะ
ครับ โอ้ย
มาแล้วจ้ะ เออน้อง กินเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่รู้สึกแน่นท้องหรือว่าอึดอัดท้องบ้างเลยเหรอ
ชิวๆครับพี่ผมยังไหวอยู่
อ๋อจ้ะ ถ้าไหวก็สู้ๆนะจ๊ะ
ครับ
แม่ค้าคะ เอ่อหอยพวกนี้เนี่ยขายเป็นบุฟเฟ่ต์หรือว่า à la carte คะ
อ๋อ ทางร้านมีทั้งสองแบบเลยค่ะ ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็หัวละร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ถ้าเป็น à la carte ก็จานละห้าสิบบาทค่ะ เออช่วงนี้เนี่ยทางร้านมีโปรและมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ
ถ้ากินได้ หนึ่งร้อย จานทำลายสถิติได้ภายใน สามสิบ นาทีเนี่ย
ทางร้านให้กินฟรีและให้เงินเพิ่มอีกห้าร้อยบาทค่ะ
โห ได้ห้าร้อยบาทเลยเหรอคะ เออแต่ฉันมาคนเดียวคงกินไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกเล่นเกมกับทางร้านเนี่ยสามารถสั่งแบบธรรมดาทานได้นะคะ
ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นธรรมดามันก็ดูน้อยไปค่ะงั้นเอาบุฟเฟ่ร้อยเก้าเก้าแล้วกันคุ้มดี
อ๋อ ได้ค่ะ ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยกินได้ไม่จำกัดเวลาเลยนะคะ แต่ถ้าทานไม่หมดจริงๆเนี่ยทางร้านขอปรับเงินนะคะ
ได้เลยค่ะแต่บอกไว้ก่อนนะคะแม่ค้าเนี่ยไม่มีทางได้ปรับฉันแน่นอนค่ะ
ค่ะ ทำไมช่วงนี้เนี่ยเจอแต่ลูกค้ากินจุทั้งนั้นเลย
พี่ครับผมกินหมดแล้วครับ
เอาน้อง ทำไมกินหมดเร็วจังเลยอะยังไม่หมดเวลาเลยนะเหลือตั้งหลายนาทีเลย งั้นพี่ขอถ่ายรูปรีวิวหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่แต่พี่ครับผมยังกินไม่อิ่มเลยอ่ะแต่ว่าผมเกรงใจร้านพี่อะครับ
โอ้ยน้องไม่เป็นไรหรอก ก็อย่างที่พี่บอกไง กินได้กินหมดกินไปเลยจ้ะพี่ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
ครับพี่ความจริงแล้วเนี่ยน้ำจิ้มของพี่เนี่ยก็อร่อยด้วยแหละผมก็เลยกินเยอะมากขนาดนี้
<laughs> ขอบใจนะจ๊ะ อ๋อ นี่เป็นเงินรางวัลจ้ะ วันนี้เนี่ยกินฟรีไปเลยนะจ๊ะ แต่ถ้าน้องอยากทานต่อเนี่ยสามารถไปตักได้แล้วก็มานั่งทานแบบเดิมได้เลยนะ
ครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับ
โหน้องสุดยอดไปเลยอะน้องเนี่ยเป็นผู้ชายที่กินหอยได้เก่งที่สุดเลยอะ
ครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับ
โห ลูกค้าคนนั้นเนี่ยผอมมากๆเลย แต่ไม่คิดเลยนะว่าจะกินได้เยอะขนาดนั้นน่ะ หืมเห็นลูกค้ากินแล้วเนี่ยน้ำลายก็สอเหมือนกันเลยนะ
ใช่ค่ะ ฉันว่าเห็นน้องเขากินเนี่ยดูน่าอร่อยมากๆเลยนะคะฉันเองก็เลยมาตักเพิ่มนะคะ นี่ไหมคะหอยร้านไหมคะเนี่ยลวกได้หวานแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยโคตรแซ่บเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เรื่องหอยเนี่ยไว้ใจทางร้านเราได้เลยค่ะ
หอยแครงลวกเรื่อยๆแบบเนี้ยของชอบ
ค่ะ โอ้โห บนโต๊ะมีเยอะขนาดนั้นยังจะมาตักเพิ่มอยู่อีกเหรอ จะกินหมดไหมเนี่ย ดูท่าทางแล้วแปลกๆนะ
โอ้ย อิ่มแล้วอะ ทำไงดีวะ หอยพวกนี้ยังเหลือเยอะอยู่เลย ไงดีวะ ไม่อยากโดนปรับด้วยดิ อ๋อคิดออกละ ตอนนี้คนที่บ้านเนี่ยก็คงยังไม่ได้กินข้าว งั้นหอบหอยพวกนี้ไปฝากคนที่บ้านแล้วกัน
ทำไมหอยลูกค้าโต๊ะนั้นหมดเร็วจัง ทั้งๆที่เพิ่งตักไปเองไม่ใช่เหรอ เออขอโทษนะคะ คุณลูกค้ารับน้ำอะไรเพิ่มดีไหมคะ
อ๋อ ไม่ละค่ะขอบคุณมากนะคะ
ทำไมหอยลูกค้าโต๊ะนั้นหมดเร็วจัง เอาไปซ่อนไว้ที่ไหน หรือว่ากินหมดแล้ว ทำไมลูกค้าคนนั้นต้องเอาทิชชู่ใส่ในกระเป๋าด้วย ทั้งๆที่เป็นทิชชู่ที่ใช้อยู่แล้ว
เอ่อแม่ค้าคะ คิดเงินค่ะ
โห กินหมดไม่เหลือสักตัวเลยนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อ๋อค่ะ นี่ค่ะสองร้อยบาทไม่ต้องทอนนะคะให้ทิป
ค่ะ เอ่อ คุณลูกค้าคะ ขอโทษนะคะ ขออนุญาตดูของในกระเป๋าหน่อยได้ไหมคะ
นี่ทำไมจู่ๆถึงมาขอดูกระเป๋าฉันล่ะเสียมารยาทจริงเลย
เอ่อ คือว่าทางร้านเนี่ยเห็นคุณลูกค้าใส่อะไรในกระเป๋าไว้อะค่ะ ก็เลยขอเช็คดูหน่อย
อ้าวนี่จะหาว่าฉันไปขโมยงั้นเหรอ นี่ร้านบ้าร้านบออะไรจู่ๆก็มาว่าลูกค้าไปขโมยเนี่ย
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณลูกค้า แต่ถ้าในกระเป๋าของคุณลูกค้าเนี่ยไม่มีอะไรจริงๆ ก็ไม่เห็นต้องกลัวเลยนี่คะ จริงไหม
เออก็จริงแหละ งั้นเปิดให้ดูแล้วกัน นี่ค่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
คุณลูกค้าคะอะไรอยู่ในทิชชู่เหรอคะ
นี่คุณข้างในเนี่ยก็แค่ทิชชู่จะดูอะไรอีกอ่ะ
ฉันขอดูของในทิชชู่หน่อยได้ไหมคะ
นี่ทำไมเรื่องมากแบบนี้ฮะจู่ๆก็มาขอดูกระเป๋าในกระเป๋าเนี่ยก็มีแต่ทิชชู่ใช้แล้วโอ๊ยแปลกคนจริงมาขอดูทิชชู่ของคนอื่น เฮ้ยรำคาญว่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะถ้าคุณลูกค้าไม่ให้ฉันดูของในกระเป๋าเนี่ยฉันจะไปแจ้งตำรวจนะคะ
เออไม่ต้องแจ้งหรอกงั้นให้ดูก็ได้ ดูนะ
พี่ครับก็ในเมื่อเขาไม่สะดวกอ่ะก็ปล่อยเขาไปเถอะ
ไม่ได้ค่ะยังไงฉันเนี่ยก็ต้องขอดูในกระเป๋าอีกรอบหนึ่ง
เออให้ดูก็ได้ อ่ะ นี่ไงไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจากทิชชู่อะ
รบกวนคุณเนี่ยเอาทิชชู่ออกมาข้างนอกด้วยนะคะ
เออคือ ก็ได้
คุณทำแบบนี้ทำไมคะทางร้านไม่อนุญาตให้เอากลับบ้านแบบนี้นะคะถ้างั้นเนี่ยฉันขอปรับตามกฎละกัน
อ้าวคุณคนเขาอุตส่าห์ช่วยนึกว่าจะเป็นคนดีที่ไหนได้ขี้โกงนี่หว่า
ไม่ต้องพูดฉันไม่ต้องการความคิดเห็น อีกอย่างนะคะหอยพวกนี้ฉันเองก็เอาไปแค่นิดเดียว อย่าลืมสิคะคุณฉันเนี่ยมากินบุฟเฟ่จ่ายเงินเหมือนกันนะคะไม่ได้กินฟรีๆ
แต่ว่าทางร้านเนี่ยก็แจ้งชัดเจนแล้วนะคะว่าให้นั่งทานที่ร้านและหอยที่คุณเอามาเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆเลยเช่าไปชั่งเนี่ยคงได้เป็นกิโลคุณมานั่งกินบุฟเฟ่ก็จริงค่ะแต่ป้ายก็เขียนชัดเจนแล้วนะคะว่าให้ตักพออิ่มเท่านั้นและไม่มีกฎข้อไหนเขียนบอกเลยว่าห่อกลับบ้านได้
แต่ของที่ฉันเอามาเนี่ยก็แค่นิดเดียวเองจะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ งั้นฉันไม่เอากลับบ้านก็ได้ กลับละ
ถ้างั้นผมขอตัวนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันรู้นะว่าพวกคุณสองคนรู้จักกันและตั้งใจมาขโมยหอยร้านฉันกลับบ้านอะ จ่ายเงินค่าปรับและเอาค่ารางวัลของฉันคืนมาถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะโทรแจ้งตำรวจและประจานพวกคุณสองคนเงินค่าปรับเนี่ยฉันคิดห้าร้อยแล้วกัน
เออจ่ายก็ได้แต่ถ้าฉันจ่ายไปแล้วแล้วก็เธอยังประจานฉันอยู่เนี่ยฉันจะเอาเรื่องเธอให้ถึงที่สุดเหมือนกันเอาไป
เดี๋ยวก่อน เอาเงินค่ารางวัลของฉันคืนมาด้วยห้าร้อยบาท
เอาไป เห็นไหมทั้งหมดเนี่ยเพราะพี่คนเดียวเลยไม่ได้ทั้งหอยไม่ได้ทั้งเงินกลับบ้านอ่ะ
ไม่ต้องพูดกลับ
คนสมัยนี้หัวหมอจริงๆจ้องจะเอาเปรียบกันทุกรูปแบบเลย